สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวบางปะกงสุดช้ำใจโดนพ่อค้าลอตเตอรี่หลอกขายสลากเก่า สาววัย สี่สิบสอง ปีที่อำเภอบางปะกงออกมาเตือนคอหวยต้องดูสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ดีก่อนซื้อหลังแฟนซื้อหวยจากพ่อค้าที่ตลาดวัดพิมพาแล้วกลายเป็นของงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกถ้าถูกขึ้นมาคงทำใจไม่ได้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางสาวนวรัตน์คงเอี่ยมอายุ สี่สิบสอง ปีชาวบ้านหมู่ที่ห้า ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราว่าถูกหลอกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงเดินทางไปตรวจสอบพบนางสาวนวรัตน์ยืนถือสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเพิ่งจะออกรางวัลไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งนางสาวนวรัตน์บอกว่านายหนูเคลือบคนโทอายุ สี่สิบเก้า ปีสามีไปซื้อมาจากตลาดหน้าวัดพิมพาพื้นที่ตำบลพิมพาอำเภอบางปะกงในราคาใบละหนึ่งร้อยบาทเพราะเป็นหวยชุดแต่พ่อค้าบอกว่าเหลือแค่ชุดละใบเท่านั้นโดยไปซื้อก่อนที่หวยจะออกไม่กี่วันแล้วนำมาฝากไว้กับตนโดยที่ไม่ได้ดูวันที่เพราะมัวแต่มองเลขที่ชอบเท่านั้น พอวันนี้ตนนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตรวจรางวัลวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าไม่ถูกทั้งสองใบแต่พอมาดูวันที่ปรากฏว่าเป็นสลากของงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเพิ่งจะออกรางวัลไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาพอตรวจก็ไม่ถูกรางวัลเช่นเดียวกันจึงอยากจะฝากเตือนคนที่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลควรมองวันที่ออกรางวัลด้วยเพื่อจะถูกพ่อค้าที่จะโกงมักจะสอดเอาสลากครั้งที่ขายไม่หมดมาให้หากถูกรางวัลก็คงทำใจไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องกับใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ